สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรีวิวซีรีส์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นคิวของซีรีส์เกาหลี ชื่อเรื่องว่า My Secret Romance ชื่อไทยก็คือวุ่นรัก One Night Stand จ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชาจินอุก พระเอกที่เป็นทายาทตระกูลมหาเศรษฐีรุ่นที่สอง ซึ่งรับบทโดยซองฮุนของเรานั่นเองจ้า และนางเอกอียุนที่เป็นหญิงสาวที่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย รับบทโดยซงจีอึนซีรีส์เปิดเรื่องมาเป็นฉากที่พระเอกกับนางเอกนะจ๊ะไปเที่ยวผับเดียวกันจ้า พระเอกของเราเนี่ยออกแนวหนุ่มเพย์บอยนิดๆนะ แบบว่าเสเพไม่เอางานเอาการแบบเที่ยวดื่มไปวันๆ ส่วนนางเอกของเราเนี่ยด้วยความที่นางยังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่ ก็เลยจะมีความออกแนวเรียบร้อยใสๆนะจ๊ะ ขนาดไปเที่ยวผับนี่ยังใส่ชุดที่ไปสมัครงานมาเที่ยวเลยจ้าด้วยความที่พ่อของพระเอกเนี่ยอยากให้พระเอกเนี่ยมาช่วยบริหารงานในบริษัท แต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยเอาแต่เที่ยวไปวันๆ พ่อของพระเอกเนี่ยก็เลยส่งพระเอกนะคะ ไปเป็นพนักงานโรงแรมในเครือ ส่วนนางเอกของเราเนี่ยนางก็ต้องไปงานแต่งแม่ที่โรงแรมเดียวกันกับที่พระเอกจะไปทำงานนะคะ พระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ได้นั่งรถบัสคันเดียวกันจ้า พระนางของเราเจอกันฉากแรกเนี่ยนางเอกของเราก็แสดงความโก้ออกมาเลยจ้า ด้วยการที่สะดุดล้มไปนั่งทับตักพระเอกนะจ๊ะ พระเอกของเราเนี่ยก็แสดงทีท่าออกมาอย่างชัดเจนว่าไม่ค่อยพอใจนางเอกสักเท่าไหร่ ตัดฉากมาที่โรงแรม พระเอกของเราเนี่ยมาทำงานเป็นบอยเด็กเสิร์ฟ ส่วนนางเอกของเราเนี่ยก็ได้มางานแต่งงานของแม่ ซึ่งนางเอกกับแม่เนี่ยไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้มีปากเสียงกันเล็กน้อยนางเอกของเราก็เลยวิ่งหนีออกมาจากงานแต่งงาน แล้วก็มาสะดุดเจอกับพระเอกของเราที่กำลังทำงานเป็นบอยเด็กเสิร์ฟอยู่ การเจอกันรอบสองของพระนางก็มีความฟินเกิดขึ้นแล้วจ้า เนื่องด้วยว่านางเอกของเราเนี่ยสะดุดล้มพระเอกของเราก็มารับไว้ทันพอดี เรื่องนี้มีฉากขายฟินเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าคนดูไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า ต่อมาพระเอกของเราเมื่อได้โอกาสนี้ก็ขโมยกุญแจรถและจะขับรถหนีจากโรงแรมแห่งนี้เลยซึ่งระหว่างทางเนี่ยพระเอกของเราก็ได้เจอนางเอกที่กำลังนั่งรอรถเมล์เพื่อที่จะกลับไปยังเมืองหลวงอยู่ พระเอกของเราเนี่ยก็เลยชวนนางเอกนะจ๊ะไปนั่งรถชมวิวกันเลย โอ้ยเนาะนางเอกของเราด้วยความที่เห็นว่าจะไม่มีรถบัสแล้ว เพราะว่ารถรอบสุดท้ายเพิ่งออกไปเมื่อคู่นี้ นางก็เลยไม่รีรอจ้ากระโดดขึ้นรถไปกับพระเอกเลย หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ขับรถลับลมทะเลนะจ๊ะเอาเป็นว่าพอดูไปเนี่ยบรรยากาศมันก็อืมพาไปนะ พระเอกกับนางเอกเนี่ยด้วยความที่เบื่อเบื่อเซ็งๆและเห็นว่ามีไวน์ติดอยู่ที่รถก็เลยชวนกันไปนั่งจิบไวน์ริมหาดจ้า หลังจากนั้นเนี่ยกิ๊กต้องบอกเลยนะคะว่าอยากให้เพื่อนๆตามไปดูฉากนี้ในตอนแรกของซีรีส์เรื่องนี้นะบอกเลยว่าแซ่บมาก แต่ดูฉากนี้ไปกิ๊กก็อดคิดไม่ได้นะคะ นางเอกของเราเนี่ยไม่เคยมีแฟนมาก่อน แต่ทำไมฉากเนี้ย โอ้แซ่บมากจ้า ต้องตามไปดูในซีรีส์กันนะคะ พอเช้ามานะจ๊ะ นางเอกของเราก็ตื่นก่อนพระเอกจ้า นางก็งงๆนิดนึงเนาะอ๋อฉันมาทำอะไรที่นี่ หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกด้วยความที่นางอายก็รีบเก็บเสื้อผ้าแล้วหนีพระเอกไปจ้า
นาง
ปล่อยให้พระเอกของเราเนี่ยนอนอยู่ในรถคนเดียว หลังจากนั้นเวลาผ่านไปสามปีไวเหมือนโกหกค่ะ พระเอกของเราก็ได้กลับมาเป็นผู้บริหารที่บริษัทพ่อของพระเอกค่ะ
ที่
ส่วนนางเอกของเราหลังจากผ่านไปสามปีนางเอกก็ยังหางานทำยังไม่ได้เลยค่ะ แต่ด้วยความโชคดีนางเอกของเราก็ได้งานเป็นนักโภชนาการที่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ แต่หารู้ไหมว่าบริษัทแห่งนั้นก็คือ บริษัทของพระเอกของเรานั่นเองจ้า หลังจากที่พระเอกนะคะรู้แล้วว่านางเอกเนี่ยได้มาทำงานในบริษัทของตน พระเอกของเราเนี่ยด้วยความที่นางก็ยังมีความสงสัยนะว่าทำไมนางเอกถึงต้องทิ้งนางไปตั้งแต่วันแรกที่มีอะไรกัน นางก็เลยวางแผนที่จะใกล้ชิดนางเอกแกล้งนางเอกแต่ว่าในความแกล้งก็มีความคลั่งรักเบาๆค่ะ ท่านผู้ชมเรื่องเนี้ยขายฟินนะจ๊ะ บอกเลยว่าขายฟินมาก เออ แล้วเวลานางเอกของเรานะคะ เขินพระเอกเนี่ย นางจะสะอึกจ้า เรื่องเนี้ยสะอึกหลายรอบมากเลย พระเอกของเราก็จับไต่นางเอกได้ทันทีนะจ๊ะว่า ถ้าเวลาไหนนางสะอึกเนี่ย นางเอกกำลังเขินอยู่นะ บอกเลย แล้วก็มีอยู่ฉากหนึ่งนะคะ ที่กิ๊กชอบมากๆเลยก็คือฉากที่พระเอกเนี่ยชวนนางเอกมาทำกับข้าวจ้า ฉากเนี้ยพระเอกของเราอ่อยเก่งมากเลย บอกเลยนางเอกของเราก็ไม่ธรรมดานะจ้า ฉากเนี้ยดูไปก็แม้อืมเนี่ยฉากเนี้ยชิมซอสกันโอ้ยเนาะดูไปเนี่ยก็จิกหมอนไปนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวสายฟินจริงๆเลยนะ พระเอกของเราเนี่ยอ่อยเก่งลุกหนักดูแลเก่งนางเอกของเราก็เอะอะก็สะอึกซึ่งเวลาที่นางเอกเราเนี่ยเขินพระเอกเนี่ยนางจะสะอึกมาทุกครั้งนะคะ บอกเลยว่าสะอึกทุกครั้งเนี่ยน่ารักทุกครั้งเลยพระเอกของเราก็รุกหนักมากรู้ว่าเขาสะอึกแล้วก็ยังไม่หยุดอีกพระเอกเนี่ย เรื่องนี้เคมีพระนางกิ๊กว่าได้อยู่นะ พระเอกของเราอ่ะเปิดเรื่องมาดูเหมือนจะออกแบบแนวแบดบอยนิดๆแต่ว่าไม่เลยค่ะเดาผิดจ้าพระเอกเนี่ยรักเดียวใจเดียวรักนางเอกตลอดแล้วก็รอนางเอกตลอดนะจ๊ะรักเขาถึงขนาดที่ว่าตอมใจป่วยไม่ยอมกินข้าวเลยจ้าใครที่ชอบซีรีส์สายโรแมนติกฟินเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดซีรีส์เรื่องนี้จ้ากิ๊กให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลยนะสำหรับความฟินแล้วอีกอย่างก็คือเคมีพระนางงานดีมากค่ะฉากฟินๆในเรื่องเนี่ยก็เยอะมากด้วยนะคะเพื่อนๆไปตามหาดูกันเนาะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะไปเอาใจช่วยกันนะว่าสองคนนี้เขาจะรักกันยังไงบอกเลยนะคะว่าดูไปก็ฟินไปนะจ๊ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้สำหรับวันนี้ถ้ามีการรีวิวอะไรผิดพลาดไปกิ๊กต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ